ไปดูยิมนาสติกกันบ้าง คุณผู้ชมใครชอบดูยิมนาสติกมานินาบ้าง นี่ชอบ
ยังไม่ได้ดูเลยรอบเนี้ยเป็นไงฮะ
โอ้โห ดีมากนี่ไปดูฝั่งของคือนั่งวันนั้นดูตั้งแต่รอบแบบรอบแรกๆรอบคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ย
คุณเล่นเป็นไหม
ไม่เป็นลูกสาวเคยเล่นไงแต่เขาเลิกไปแล้วเลยมีความมีความรู้ในเรื่องของ
อ่า โอ้ยสุดยอด
ชื่อแบบชื่อไม่ใช่ชื่อท่านะชื่อแบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหจะบอกว่าไปใครที่หาคลิปอะไรมาดูได้นะไปดูเลยค่ะทางด้านของซิโมนไบลส์นะคะโอ้ยไม่รู้จะเอาความเก่งมาจากไหน
อ่ะฮะ อ๋อ เอ้ยเซรีน่ามาดูด้วย
เก่งมากแล้วบรรดาบรรดาแบบเซเลบนะไปนั่งดูเธอเลดี้กาก้าถึงขั้นต้องโพสต์คลิปอะที่เธอเล่นในบีดูดิ
อืมโอ้โห
และนี่คือมีในในทีมของสหรัฐอเมริกาก็จะมีมีไบลส์นะมีสุนิสาลีที่เป็นนักยิมนาสติกเชื้อสายมงส์อเมริกันมีเจดแคเร่มีจอร์แดนชิลส์แล้วก็เฮสตี้ริเวรานี่คือเหนือจะไม่รู้จะเหนือยังไงค่ะเหนือชั้นกว่าคู่แข่งทุกอุปกรณ์นะไล่ตั้งแต่ม้ากระโดดได้สี่สิบสี่จุด
ครับ อือหือ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ คะแนน
ครับ
บาร์ต่างระดับ สี่สิบสามจุดสามสามสอง คานทรงตัวทำได้ สี่สิบเอ็ดจุดหกเก้าเก้า Floor Exercise สี่สิบสองจุดหนึ่งหกห้า คะแนนรวม
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเก้าหก ค่ะ
ครับ
คือทวงบัลลังก์เหรียญทองในประเภทอุปกรณ์รวมอุปกรณ์ได้สำเร็จเหรียญเงินเป็นอิตาลีแล้วก็ทองแดงเป็นบราซิลนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมไปดู Floor Exercise ของบายโอ้โหป๊อป
ทำไมฮะ
มัน perfect แบบทุกอย่างตีลังกงตีลังกาด้วยความมั่นใจเธอสุดยอดจริง
เหรอ บาร์เล็กนิดเดียวเขาทำได้ยังไงฮะอือหือ
แล้วก็เออไอตัว beam อ่า beam beam ก็คือ beam คือไอตัวเขาเรียกอะไรอ่ะคานทรงตัวเออหลายคำมี
อือฮึอ๋อเขาเรียกบีมเหรอฮะอ๋อ
อ่า beam ใช่ คือแบบหมุน spin อยู่บน beam ทำอะไรได้ยังไงดีมากแล้วบรรดาเซเลบนะไปดูคือแบบแชร์แบบเหมือนแบบดูได้ดูภาพประวัติศาสตร์แห่งนี้อะไรอย่างเงี้ยคือบายเซเล่นทั้งสี่อุปกรณ์เลยนะคะทำคะแนนจากม้ากระโดดไป
อืม
สิบสี่จุดเก้าศูนย์ศูนย์ บาร์ต่างระดับ
ครับ
สิบสี่จุดสี่ศูนย์ศูนย์
เมื่อกี้ไมเคิลเฟลป์ป่ะ
beam เขาไปดูกันหมดอะนี่น่าจะใช่นะแล้วก็
อ๋อ โอ้โห จำไม่ได้เลย
ตัวคานทรงตัว สิบสี่จุดสามหกหก floor exercise สิบสี่จุดหกหกหก
ครับ
คะแนนสูงในลำดับต้นๆเลย
ทอมครูซ อืม
ใช่ไปดูกันเยอะมากแล้วก็คือถ้าไปดูอ่ะอย่างถ้าใครตามข่าวยิมนาสติกสหรัฐอเมริกาจะรู้ว่าแบบซิโมนไบล์เนี่ยเธอเคยเจอปัญหาสภาพจิตใจเธอเคยโดนล่วงละเมิดทางเพศไง
อืม โอ้โหเหรอฮะ
แล้วสุนิสาลีเนี่ยเพิ่งไปนั่งอ่านเมื่อวานคุยกับคุณอุ่นก็เป็นเพิ่งไปนั่งตามอ่านว่าเธอก่อนหน้านี้เป็นโรคไตเป็นโรคไตตั้วบวมแล้วคือแทบจะกลับมาเล่นยิมนาสติกไม่ได้อะ
โอ อื
แล้วสุดท้ายก็สู้จนกลับมาแข่งได้อีกรอบ
ม สุดยอดมาก
คือมี story มาก <laughs> สุดมาก
อย่ายอมแพ้นะ
ไม่ยอมแพ้
ร่างกายบางทีมันมันป่วยเราก็แก้กลับมาได้
ใช่ ยิมนะอีกอันนึงต้องเป็นแบบพวกฝั่งของรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยก็เก่งแต่ว่าไม่ได้มาไง
อ่า ครับ
เออสนุก
ได้เหรียญทอง
ได้เหรียญทองค่ะในประเภทรวมไป
สหรัฐเป็นเหรียญเงินไป หลายชนิดกีฬาแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้ทำสำเร็จ
ชอบ ชอบดูยิมนาสติกมากสนุก
ครับทีนี้ฟันดาบเห็นบอกว่า
อ่ะ อันนี้ก็
ท้องเจ็ดเดือนเลยเหรอฮะ
อันนี้ก็สุดยอดค่ะมัม Mommy Can Do คือนักฟันดาบอียิปต์ลงแข่งโอลิมปิกนะคะแล้วก็เธอมาเปิดเผยเรื่องราวที่ทุกคนต้องอ้าปากค้างว่าขณะที่ลงแข่งเนี่ยตั้งครรภ์เจ็ดเดือนค่ะในตอนตอนที่แข่งเนี่ยแต่คือเข้าใจได้เพราะว่า
แข่งได้เหรอครับ พระเจ้า
อันนี้ไม่แน่ใจว่าท้องแรกหรือเปล่านะ คือถ้าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ท้องแรกเนี่ยมันจะมันจะใกล้เคียงปกติมากเลยป๊อปแล้วท้องจะไม่ใหญ่
ก็คือท้องไม่โตอ่าท้องไม่โต
จะไปใหญ่ตอนประมาณ แปด เก้า แต่ เจ็ด เดือนก็ควรจะต้องใหญ่มากท้องใหญ่มากแล้วนะ แต่คือเนี่ยเธอเปิดเผยว่าเธอลงแข่งขันในประเภทเซเบอร์บุคคลหญิง นี่เป็นโอลิมปิกครั้งที่ สอง ของเธอนะ แล้วก็สามารถเอาชนะ คู่แข่งจากสหรัฐได้ในรอบแรก สิบห้า สิบสาม แล้วไปแพ้ เกาหลีใต้ ไปแพ้ทางด้านของจอห์นฮายองจากเกาหลีใต้ เจ็ดสิบห้า ในรอบ สิบหก คนสุดท้ายแต่ทางฮาเฟสเธอก็บอกว่าเนี่ยคือเธอตั้งครรภ์อยู่
อือฮึ
เจ็ด เดือน แล้วก็เธอก็ต้องเผชิญความท้าทายมากมายทั้งร่างกาย
โอ้ โห
แล้วก็อารมณ์ การตั้งท้องเนี่ยลำบากอยู่แล้วแต่การรักษา
ฮอร์โมนเปลี่ยน
รักษาแบบว่าสมดุลระหว่างชีวิตและกีฬาเป็นสิ่งที่เหนื่อยยาก แต่สุดท้ายโชคดีที่ได้รับความไว้วางใจจากสามีนะคะ และครอบครัวก็ถึงมาจุดนี้ได้ แต่บรรดาคืออันนี้นะต้องบอกว่ามีทั้งเสียงชื่นชมและเสียง
แตกสิฮะชัวร์
และเสียงวิจารณ์ ชื่นชมก็คืออู้เป็นคุณแม่ใจสู้มากตั้งท้องเจ็ดเดือน
แต่ you pregnant อยู่นะฮะ
ใช่แต่คือแบบฝั่งของ ฝั่งของคนที่เขาวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมก็คือแบบเฮ้ยลูกนะอยู่เจ็ดเดือนทั้งมันอันตราย
เพราะว่าแม้จะเป็น fencing ฟันดาบนี่คือใช้จิ้มแล้วก็เป็น
อ่ามันไฟมันจะติด
อ่าเป็นเลเซอร์แต่ว่าการขยับ movement ของร่างกายเนี่ย
ใช่
โอ้โหการสืบเท้านี่มัน
ใครดูทเว <laughs> ใครดูใครดูซีรีส์เกาหลีบ้างคะมาฮีโดอ่ะเราจะเห็นว่าเวลาเขาขยับเขาจะตึ๊ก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 อย่างเงี้ยนั่งปะ
ครับ ใช่ฮะ
คือแบบมันมันน่าจะ
เพื่อนผมเป็นนักฟันดาบที่ธรรมศาสตร์
อ่า
โอ้โหมันขยับมันรุนแรงมากเลยนะ
ใช่คือมันจะมีแบบ มันจะมีการชิงจังหวะอะแล้วไอ้จังหวะนั้นนะเรารู้สึกว่า
ใช่ฮะ
หูยท้องเจ็ดเดือนนี่แต่บอกเลยอันเนี้ย
มันขยับยังไงฮะ
ไม่ไม่รู้ข้อมูลว่าเธอท้องแรกหรือท้องลูกคนที่สองที่สามจะบอกว่าถ้ายิ่งท้องสมมติท้องสองนะแล้วเจ็ดเดือนทำอย่างนี้ได้นะกราบเลยอะ
เดี๋ยวไปสืบให้
ลุกเข้าห้องน้ำยังยากเลยอะป๊อปไปทำขวัญได้
ผมว่าเนี่ย เอ่อ TikTok Stay Fit อะ
เออน่าทำนะเออ
น่าทำนะ ว่าคุณหมอเขาจะมีวิธีการพูดว่าอ่ะโอเคท้องเจ็ดเดือนแล้วเล่นกีฬา
แต่
เดี๋ยวก่อนแข่งกีฬาไม่ได้เล่นกีฬา
แต่จริงๆอ่ะประเด็นก็คืออะไรรู้ป่ะที่เราสงสัยก็คือแบบปกติช่วงปลอดภัยของการตั้งครรภ์มันคือ สี่ถึงหก เดือนที่จะทำอะไรก็ได้ไปเที่ยว
อ่าที่ อ่า
แบบทำอะไรก็ได้หมายถึงแบบมันปลอดภัยที่สุดคืออ่ะไม่ไม่เสี่ยงเรื่องของ
การแท้งบุตรอ่า
การแท้ง เออแต่เจ็ด แปด เก้าเนี่ยคลอดก่อน
มาแล้วครับมาแล
มาแล้วส้เตฟิตมาแล้ว
วบีดีเอ็ม เอส มาแล
มัน้ก็เสี่ยงคลอดก่อนกำหนดไงใช่ไหมโอ้
ว เข้าใจใช่ข้อก่อนกำหนดก็เด็กไม่แข็งแรงอีกได้นะฮะเรื่องนี้ได้นะครับ
ถูก ใช่ เรื่องนี้ก็ได้นะคะได้อยู่ได้อยู่
เออมนุษย์พ่อมนุษย์แม่เหมือนกัน
ได้อยู่ค่ะอ่ะก็มาดูโปรแกรมกัน
ครับ เออ
โปรแกรมวันนี้สำหรับถ่ายทอดสดอยู่นี่ค่ะโปรแกรมนะคะวันนี้ทุ่มห้าสิบกาดอกจันไว้เลยนะคะแบดมินตันหญิงเดี่ยวค่ะ
ครับ ครับ
เมรัชนกนะคะก็จะลงแข่งขันโอ้โหเจอกับไต้เจียงอิงซึ่งงานหนักมากติดตามชมก็ได้เขาไม่ได้หาสคริปต์ค่ะเขาหาสปอนเซอร์ค่ะ
เอาอีกแล้วสปอนเซอร์หายอีกแล้ว
แล้วก็สี่ทุ่มสี่ทุ่มค่ะวอลเลย์บอลหญิงนะคะสหรัฐอเมริกาเจอเซอร์เบียโอ้โหอันนี้ก็มันมากแล้วก็สี่ทุ่มยี่สิบค่ะมวยสากลหญิงนะคะ
ไอ้ปอ ครับ อ่าเจอแล้ว ครับ
ใบสนมณีก้อนเจอกับนักชกจากฝรั่งเศสเที่ยงคืนเป็นฟุตบอลหญิง
วันนี้นะเข้าก่อนแล้วออกทีหลัง
นะคะ ใช่ อ่า
เพราะว่าตีสองสิบเนี่ยเราเอานอกโปรแกรมด้วย
นี่แบดมินตันคู่ผสม
ใช่ครับเพราะว่าบาสตี
บาสป้อนะ
บาสกับปอปอตีเจอญี่ปุ่น
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหวันนี้เข้าทุ่มห้าสิบเลิกนี่มาน่าจะมีตีสาม
ยาวไปยาวไป